ตอนนี้เราเดินทางมาถึง วงเวียนพระครูประกำช้างนะครับผม สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เนี่ยนะครับผม ก่อนที่จะพาพลายทองคำนะครับ เข้าไปที่ซุ้มนะครับ หมู่บ้านยี่สิบหลังนะครับผม ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ โอ้ เสียวครับเสียว ไอ เสียวช้าง <laughs> เสียวช้างรูปปั้นนะครับ เสียวครับเสียว ไม่เสียวพ่อใหญ่ไม่เสียวไม่เสียว ไม่เสียวนะครับไม่เสียว ไปแล้วครับมุ่งหน้าไปแล้วครับ ครับตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ เรามาถึง บ้านยี่สิบหลังแล้วนะครับผมตอนนี้ กำลังจะเลี้ยวเข้าไปนะครับ ฮะ ถอยถอยตะแลบถอย ฮะ เออมันเอาจีน่ะจีช่วย ยาละไว้แล้วมั้ง ก็ถอยจีโดยุ่ง ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับผม กำลังถอยเข้าไปนะครับ พลายทองคำ พลายทองคำได้เจอเพื่อนที่นี่จะมีปฏิกิริยายังไงนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับ โอ้ตกใจครับตกใจ ตกใจหรือเปล่าครับ โอ้เสียวหลังนะครับเสียวหลัง โอ้ อ้าวถึงแล้วนะครับ
ก็ตอนนี้นะครับ ได้พ่อพายทองคำนะครับก็กำลังจะ ลงรถนะครับ ก็เดินทางมาถึง บ้านยี่สิบหลังเราแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่ครับ โอ้หล่อมากครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นตัวจริงนะครับตั้งแต่ลุงเรนเอามานะครับ นี่นะครับ ก็กำลังจะ พาลงรถนะครับ
ไอเบบื้นได้แต่เล่นใครเบฮัดไอเบปลอซอแซงกันเลยเลยไอเบบื้นเหรอ เออใครบ้านไหนกับจอทอยอยู่เลยกับบื้น
อ่า นี่ครับก็สมาชิก
เลยแซงแข่ง
ใหม่ ของบ้านยี่สิบหลังเรานะครับ พายทองคำนะครับ ช้างใหม่ของโรงเรียนโอ
อย่าเบทางไหนข้างอย่าเบทางไหนข้างนี่นั่งรอกันที่ไม่ได้ที่ทางแซงกันที่
อ๋อ
ไปแซงอยู่เลยอยู่เลย
ก็ยัง เสียวๆอยู่นะครับ
อ้าวถึงแล้วจ้า
ถึงบ้านแล้วพ่อพาย
อ้าวโอเค
อ่านี่ครับ ใจเย็นๆค่อยๆลง โอ้สงสัยมาเห็นเพื่อนเยอะนะครับเห็น ลูกๆหลานๆเยอะนะครับก็จะ มีอาการเสียวนะครับ อ่า นี่ครับ ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ อ่าก็ให้ทางคุณตานะครับ ผู้ใหญ่นะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับได้ หว่าน ข้าวสารนะครับก็ตามประเพณีนะครับ ที่ ผู้ เฒ่าผู้แก่
เอ้ต้องพิบจูปามถือให้ลูกตาด้วยสิ
ช้างใหม่นะครับต้องร่วมด้วยช่วยกันก่อนครับ อ่า อ่าอ่าอ่า เสียวนะครับเสียวพ่อพายยังมีอาการเสียวอยู่นะครับ ก็ต้อง ค่อยๆ ก็ต้องค่อยๆ ทำเบาๆนะครับ ค่อยๆตบเขาไปนะครับค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ อ่า มาอยู่นี่ก็คำคำคำคูณๆนะ พ่อพาย
เนี่ยติดเกียร์บิดมันเอง
อืม โอ้ลักษณะดีเหมือนกันนะครับ นะครับก็ นิ่งในระดับหนึ่งอยู่นะครับ ก็มีอาการ เสียวน้องหมาอยู่นะครับ อ่าเรา โอ้น้องหมาเราก็เยอะเกินนะครับ อ่าไป อ่า อ่า เฮ้ยอย่า ไล่มันจะอันนี้สิ อ่า เดี๋ยวต้องใส่ปลอกขาใหม่นะครับใส่ปลอกขาแบบ บ้านเรานะครับที่บ้านเราทำนะครับ
ห่างๆนี่ก็ดิ้นหอยก็ต้องไป
อ่า ก็เพียงใส่ปลอกขาแบบบ้านเรานะครับ ที่เรา ทำครับ โอ้เสียวเสียว อ่าใจเย็นไปใจเย็น ไม่ได้ทำอะไร อ่า อ่า
โอ้โห
อืม นะครับ ก็จะปลดเชือกโคนออกนะเออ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 เก่งเก่ง โอ้เรียนรู้ง่ายครับ โอ้สุดยอดมากครับ โอ้ น่าจะฝึกง่ายอยู่นะครับ อ่า นี่ครับ โอ้รูปหล่อมากครับ นี่ก็ถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะครับพ่อพาย อ่า ก็ค่อยๆ อ่าฝึกไปนะครับค่อยๆฝึกค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ ให้ ก็ ทางภาคเหนือกับทาง อ่าภาคอีสานเรานะครับทางสุรินทร์เราก็จะเลี้ยงไม่เหมือนกันนะครับ ก็ต้องค่อยๆปรับปรับเปลี่ยนไปนะครับปรับเปลี่ยน ค่อยๆฝึกไป ทีละอย่างนะครับ อ่า ไม่ใช่นะครับโอ้รูปหล่อมากครับ โอ้ อ่า ก็ตอนนี้นะครับก็เดินทางมา ถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วนะครับพ่อพายทองคำนะครับ ก็ รูปหล่อมากครับก็มาอยู่กับครอบครัวควานเลนนะครับ ลุงเลนก็ขอให้ค้ำค้ำคูณๆนะครับก็ จะมีแม่วันจันทร์นะครับมาอยู่เป็นเพื่อนอีกเชือกหนึ่งนะครับเพราะว่าลุงเลนก็ จะเลี้ยงแม่วันจันทร์ต่อนะครับควบคู่ไปกับ พี่พายทองคำนะครับก็ ให้ พ่อพายได้มีเพื่อนอยู่นะครับ ก็ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่ ส่งมาให้กับ ทีมงานของพวกเรานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับในช่อง Family สีทับไทยครับ ก็ต้องขอตัวกล่าวคำว่าขอบคุณครับสวัสดีครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย